MUFAZA. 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 MUFAZA.
พี่คะ ถ่ายหน้าค่ะ เจอผู้ชายที่ชอบแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เขาชอบดีอ่ะ
กูเนี่ยได้มาเจอผู้หญิงที่กูชอบ คนเนี้ยทั้งขาวทั้งสวยผมสั้นสเปคเลยอะจะบอกไว้เลยว่าอยากได้คนเนี้ยเป็นแฟนต้องการเขามากจะทุ่มเทกับความรักครั้งนี้ให้มากที่สุด สวัสดีครับ อันนี้ภาชนะคุณว่าครับ
อยู่กับหมีมาทั้งชีวิตแล้ว วันนี้ก็เจอคนที่ถูกใจสักที จะได้ฝากหมีให้เขาดูแล หมีฉัน
หมีคุณครับ
อย่าพึ่งค่ะ คุณช่วยดูหมีฉันให้หน่อยว่า มันยังดีอยู่ไหมหมีฉันดำไหม ฉันไม่เอาแล้ว ฉันฝากหมีฉันไว้ให้คุณละกัน ดูแลหมีฉันด้วยนะ
เฮ้ย นี่หมีของคุณนะ นี่แหละครับน้องฮะผู้หญิงคนนี้แหละครับที่จะมาแทนหมอนข้างที่พี่เคยนอนอยู่แต่จะบอกไว้เลยนะจากชีวิตพี่ที่เคยตกต่ำและร่วงลงไปอย่างสุดๆนะพี่จะได้ขึ้นอีกครั้งเลยครับน้อง เย้ ว้าว มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น ชอบฟังเพลงไหมครับ ผมร้องเพราะไหมฮะ คือฉันรักเธอ และฉันรักเธอ ชอบโหลดเพลงฟังไหมครับ กดดอกจัน999เสียตังค์นะฮะแต่ถ้าอยากโหลดฟรีกดตรงหัวใจผมนี่เลยครับ สุดยอดกูสุดยอดกูได้เลยอ่ะ
เชื่อปะว่ามันต้องมีผู้ชายสักคนหนึ่งอะที่เขารักเราแบบที่เราเป็นเราแบบที่เราไม่แอ๊บอะ เราเป็นคนแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะรักเรารับเราได้ทุกเรื่อง เฮ้ยนี่เปียกปะเปียกเพื่อนชมพู่ไงเราเพื่อนชมพู่เราเคยมีไลน์เธอเธอจำไม่ได้หรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราขอ add ใหม่นะ คอนโดเราอยู่ตรงเนี้ยห้อง408เราชอบดูหนังว่างๆชวนเราไปดูได้นะโอเคปะเราไปก่อนเรารีบห้อง408นะ408
อะไรวะ
แต่พี่จอบฟันแล้วทิ้งเธอรับความจริงได้หรือเปล่า
ชีวิตผมเนี่ยก็ไม่เคยผ่านใครมาเลยเนี่ยแต่แบบพอได้เจอคนคนนี้หำแม่งตุงแม่งตุงแม่งตุงเลยว่ะ รู้สึกแบบกระสันแบบกระสันแบบกระสันว้า เส้นผมเนี่ยเงาสลวยแววตา ปากแทบอยากแลกลิ้นเลย
ไม่ต้องมาดิ้นไม่ต้องมาดิ้นไม่ต้องมาดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้นไม่ต้องมาดิ้นนะไม่ต้องมาดิ้นนะไม่ต้องมาดิ้นนะจะได้หายจะดิ้นนะไม่ต้องมาดิ้นนะไม่ต้องมาดิ้นนะไม่ต้องมาดิ้นนะจะได้หายจะดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้นดิ้นเธอฉีดยาฉีดยาจับเธอฉีดยาไม่ต้องมาดิ้นนะอย่าดิ้นนะมาฉีดยา จับเธอฉีดยาฉีดยาจับเธอฉีดยา
MUFAZA.